สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับวันนี้อังคารที่2ธันวาคมเช้านี้ gold spot ก็ร่วงลงมาทดสอบแถว 4,200 ดอลลาร์นะครับแต่ก็พยายามฟื้นตัวกลับขึ้นไปต้องรอดูแล้วครับว่าจะสามารถกลับไปยืนแถว 4,245 ดอลลาร์หรือว่า 4,250 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับเพราะตรงจุดนั้นเองถ้าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับหากยืนไม่ได้แล้วก็ยังร่วงหลุด 4,200 ดอลลาร์ตรงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณอารีรัตน์ มุราชัยหัวหน้านักวิเคราะห์บริษัท GCAP Gold จำกัดนะครับมาดูกันว่าแนวโน้มการลงทุนและก็การวางแผนการลงทุนทองคำจะเอาอย่างไรกันดีพูดคุยกับทางคุณอารีรัตน์เลยครับสวัสดีคุณอารีรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ gold spot ทำเหมือนจะไปแล้วก็ย่อลงมาแล้วครับคุณอารีรัตน์แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาไปต่อไหมครับ
ค่ะช่วงนี้เรียกได้ว่าผันผวนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูกราฟราย week รายเดือนนี่ก็คือยังเป็น
อืม
ขึ้นแบบแข็งแกร่งเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้มองว่าการที่ช่วงนี้ค่ะขึ้นไปแล้วก็ยังขึ้นไปไม่ได้มันเป็นการขึ้นไปทดสอบไฮเดิมเนาะแถวบริเวณ
ครับ
4,250 55 แถวเนี้ยนะคะผ่านไม่ได้แน่นอนแหละชนครั้งแรกผ่านไม่ได้ก็จะมีจังหวะย่อบ้างแล้วเมื่อเช้าก็มีย่อให้เห็นแล้วนะคะเมื่อเช้าก็ดีใจกับคนที่เก็บได้ด้วยนะคะเพราะ
อ่า ครับ <laughs> ครับอือฮึ
ว่า แท่งชั่วโมงเมื่อเช้าเราเห็นการทิ้งหางลงมาเราก็เก็บหางกลับขึ้นไป
ครับ
20 เหรียญไม่น้อยนะคะแค่ตรงหางอะเนาะก็
อ่า ครับ
มองว่าคนที่เก็บแล้วก็เดี๋ยวลุ้นให้ขึ้นไปหาโซนต้านเล็กๆแถว 4,245 นะคะถ้าทะลุตรงนั้นไปได้ก็น่าจะเริ่มใจชื้นแล้วล่ะเพราะว่าเรามองว่าคงจะเริ่มทำโครงสร้างขาขึ้นเล็กๆต่อไปอะค่ะ
อืม อือฮึ
แต่คนที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ยสิคะคุณหนุ่ม
ครับ
เนี่ย จริงๆจริงๆตุ๊กติ๊กไม่อยากให้ลงมาเก็บข้างล่างแล้วนะคะหมายถึงว่าตัว
อืม
คนที่ไม่มีของอะค่ะมันจะมีรับเล็กๆอยู่ที่น่าสนใจตอนนี้ถ้าเกิดย่อลงมาสักประมาณ 4,210 เหรียญเนี่ยตุ๊กติ๊กมองว่าตรงนี้ถ้าไม่หลุดถ้าณจากตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะแล้วลงมาอีกทีหนึ่งสักประมาณ
อืม อือฮึ
4,110 เนี่ย 4,210 เนี่ยตุ๊กติ๊กมองว่าเก็บได้แหละแล้วก็ขึ้นไปหา 4,245 เลยอ่ะอันเนี้ย
อืม
จะได้เก็บเล็กๆสั้นๆสำหรับคนที่ไม่มีของแต่ถ้าขึ้นจากตรงนี้ไปเลยเนี่ย ก็ต้องวางนะคะเพราะว่า
ครับ
จะไม่ไล่ราคาเพราะว่า ข้างบนเนี่ยมันมี 4,245 รออยู่นะคะเรายังไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่าค่ะ
ครับอือฮึ อือฮึคือตอนนี้ที่ต้องบอกก่อนนะเราคุยกันณเวลา 10 นาฬิกานะครับตอนนี้นะครับอ่าฮะแต่ว่าคือดูถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปได้จริงๆรอบนี้จะเห็น
ค่ะ
4,300 ไหมครับคุณณัฐ
โซนนั้นเลยค่ะ
โซนนั้นเลยเนาะ
โซนนั้นเลยใช่ก็คือถ้าเกิดเราดูกรอบของวีคอะค่ะโซน 4,300 โซนนี้เป็นแนวต้านของวีคเลยค่ะแต่แต่รอบนี้การที่เขาเพิ่งขึ้นมาชนไฮเดิมที่เคยทำไว้อะค่ะ
อืม
ผ่านไม่ได้แน่นอนกลับลงมาตั้งหลักก่อนตั้งหลักรอบนี้แล้วดูท่าดีด้วยนะคะ1ชั่วโมงของเมื่อสักครู่ที่เพิ่งปิดไปอะค่ะ
อืม อืมๆอือฮึ
ท่าดีถ้าเกิดว่าขึ้นจากตรงนี้เลยผ่าน 4245 ได้ตรงนี้มองว่าจะขึ้นไปแถวๆ75หรือไม่ก็แถวๆ
อืม
428890ส่วนนั้นนะคะใกล้ๆ 3,300 ได้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยค่ะ
อาๆ อือฮึ อือฮึ อือฮึแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ไปถึง45มันก็ยังเป็นการทำ higher high ไม่ได้นะถูกไหมคุณไอรัฐถูกไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ายังข้ามหรือว่ายืนเหนือ
อะฮะ
4245 ไม่ได้เนี่ยก็น่าจะยังคง
อืม
sideway นะคะน่าจะยังคง
อืมๆ
sideway แต่ติ๊กนึกมองว่า ถ้าย่อเนี่ยไม่อยากให้ลงมาเก็บล่างจุดเดิมละ 4,200 หรือ 4,190 เนี่ยตรงนี้มองว่าถ้าย่อลงมาอีกทีจะเป็นไปในลักษณะของการซึมตัวลงอะค่ะตรงนี้มองว่าถอยลงมาอีกสัก
อืม อาๆ
step หนึ่ง 4,175 เนี่ยโซนเนี้ยถ้าเกิดลงเห็นอีกรอบนึงเนี่ยน่าเก็บค่ะคุณหนุ่ม
ครับอือฮึมาดูปัจจัยอะครับคุณเรนัทมีอะไรบ้างครับช่วงนี้
สัปดาห์นี้นี่เรียกได้ว่าต้องโฟกัสที่ตัวเลขเลยนะคะแล้วตัวเลขก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ด้วยเนาะแล้วก็ตัวเลขไม่ค่อยเป็นตัวเลขที่เป็นกล่องแรงๆแดงๆที่เราคอยเฝ้าดูกันนะคะอย่างที่บอกไปตัวสัปดาห์นี้มีแค่ตัวเลข
ครับ <chuckles> ครับ อืมๆๆ
ADP ใช่ไหมคะ
ครับ
จ้างงานเอกชนแล้วก็ในส่วนของ PCE ซึ่งไม่น่าจะออกมายังไงก็ไม่น่าพลิกโผดอกเบี้ยค่ะคุณหนุ่มเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยที่เราคุยกันมาทุกสัปดาห์จาก30ขึ้นมาเป็น
PCE ครับ อืม อืม 70
50 70แล้วตอนนี้ 80 80 กลางๆแล้วด้วยนะคะก็
อืม 80 อืม อืมๆ
มองว่าโอกาสนะคะสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขไม่ได้พลิกโผหรือพลิกผันมากจริงๆเนี่ยโอกาสของเรื่องดอกเบี้ยจะยังคงพยุงทองคำไว้ได้อยู่ค่ะ
อือฮึปัจจัยอื่นมีไหมครับ
ปัจจัยอื่น น่าสนใจตรงที่ทางด้านของ นักลงทุนสถาบันนะคะที่ทางด้านของ
อืมๆ
Goldman Sachs เขามีการไปสำรวจเนาะอันเนี้ยเอาจริงๆจะบอกว่าเทใจให้ทองก็ได้เนาะเพราะ
อืม
Goldman Sachs เขาเชียร์ทองอยู่แล้วเนาะแต่ผลสำรวจมันน่าสนใจมากคุณหนุ่มตรงที่ว่า
<chuckles> ครับ อาใช่ๆๆ ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์มองว่าทองคำปีหน้า 5,000 ค่ะแล้วก็อีก
อืม
33% มองว่าอยู่ที่ 4,500 ถึง 5,000 นั่นหมายความว่ากว่า
อืม
70% มองทองคำ 4,500 อัพถึง 5,000 นะคะ
อะฮะๆ
ปีหน้านะมีเพียงแค่ประมาณ 3-7% 3-7% แค่นั้นที่มองว่าจะย่อลงมาสักประมาณ
อืม
3,500
อืมอือฮึ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นโพลสำรวจของนักลงทุนสถาบันโดยชัดเจนนะคะ
อือฮึ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะสถาบันเนี่ยเขายังมองทองคำในปีหน้าอัพไซด์ได้อยู่นั่นเองนี่ก็เลยมองว่าตอนนี้ ราคาของเราถ้าเกิดว่าย่อลงมาเนี่ยยังเอาถ้าเราพูดกันโซนใหญ่จริงๆนะคะย่อลงมายังไม่หลุด3โลเดิมเนี่ย
อืม
3,800 3,900 เนี่ยตรงนี้มองว่าเก็บได้เกือบทุกราคาเลยค่ะ
อือฮึแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆเอาถ้าเอามันตามมาตรฐานกันทองก็โตประมาณ8% 9%อะนะคุณ
8-10 ต่อปีค่ะ
อาๆคือถ้าเกิดว่า10%ก็400ก็4,000ก็ขึ้นมา400อะตีตีกลมๆเนาะก็ 4,700ก็น่าจะเห็นได้ถูกไหมครับ
ค่ะ 4,700 ใช่ 4,500 4,500 ตอนนี้คือเป้าหมายที่แรกๆอะค่ะ
อา อาๆ
เพราะว่า ไฮเดิมของเขาอยู่ที่ 4,300 ใช่ไหมคะถ้ากระโดดไปสัก
ครับอืม
4,500 อ่ะ 4,550 อ่ะ ตรงนี้คือเป้าแรกที่เรามอง แต่ถ้าข้ามตรงนี้ไปได้นะคะ
อืม
4,700 อ่ะ ก็ไปทีละ step ค่ะคุณหนุ่ม
อ่าโอเคระยะสั้น GCAP แนะนำไงดีครับ
ระยะสั้นตอนนี้ยังมองย่อซื้ออยู่นะคะ ด้วยเทรนของกราฟรายเดือนราย week นะคะ
ครับ อืม
ยังแม้แต่ day เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ถึงแม้จะปิดเป็น doji เนี่ย แต่ก็ยังเป็นแท่งเขียวอยู่ เราก็ยังมองเป็นยอดซื้ออยู่ค่ะคุณหนุ่ม
ครับ อือหือรับแถวไหนดีครับ
ค่ะระยะสั้นๆค่ะ ระยะสั้นตอนนี้ณตอนที่เราคุยกันทุกที่ยังย้ำรับเล็กๆนะคะ
อืม
ที่ 4,100 4,210 เหรียญอยู่
ครับอือฮึ
ถ้าเป็นแท่งก็น่าจะสักประมาณ 63,700อะค่ะ ตรงนี้เป็นโซนไม้เล็กๆได้สำหรับท่านที่ตกรถไปเมื่อเช้านะคะ
ครับ
แต่ท่านที่ได้ของมาแล้วเมื่อเช้าแถว
อือฮึ
4,200 ก็เดี๋ยวถือขึ้นไปลุ้นที่โซนต้านแรกค่ะ 4,245 นะคะ
ครับ
ราคาน่าจะสักประมาณ 64,200 อะค่ะ ถ้าเกิดว่าทะลุหรือยืนโซนนี้ได้สามารถโฮขึ้นไปเพื่อที่จะไปลุ้น
อือฮึ
4,275 แล้วก็ 4,290 ต่อได้เลยค่ะ
ทองไทยอะไรครับตรงนั้น
ทองไทย 42 4245 นี่น่าจะสักประมาณ 64,200 นะคะแล้วก็
ครับ
4285 เนี่ยน่าจะประมาณ 64,800 บวกลบค่ะ
ครับ
ใกล้ๆใกล้ๆ 65,000 คุณหนุ่ม
ครับถ้าเกิดหลุด 4210ไปอีกสักรับมีไหมฮะรับอีกสักรับสองรับมีตรงไหนบ้างไหมครับ
ค่ะ ถ้าหลุด 4,210 ไปตุ๊กติ๊กมอง 4,200 อีกรอบนึง แต่ตรงนี้ไม่อยากให้เติมของเยอะแล้วนะคะเพราะตุ๊กติ๊กมองว่าจะเป็นในลักษณะของการค่อยๆซึมมาค่ะ
ครับ อา ครับอือฮึ ครับครับ
ท่านที่มีของที่เมื่อเช้าได้ 4,200 มาแล้วเนี่ย ดูซิว่า 4,200 มีปฏิกิริยาไหม ถ้าเกิดว่ายังซึมอย่างที่ติ๊กบอก
ครับ
อาจจะรอไปเติมของที่ประมาณ 4,175 ค่ะคุณหนุ่ม
อืมอืมก็คือไปรอตรงนั้นเลยเนาะ
ค่ะถ้า 4,175 ใช่ ถ้า 4,175 ก็น่าจะเห็นฐานสักประมาณ 63,000 แถวๆ ใกล้ๆ บวกลบเลยอะค่ะ
อือฮึแต่ตรงแถว417580นั่นก็คือเป็นต้านเก่าถูกไหมคุณอาริรัตน์ถูกไหมฮะ
4175 ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่ราคาเบรกกรอบ
เป็นต้านเก่าเนาะ อ่าใช่ใช่ใช่
สามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าลงมา
อ่าฮะ
test จุดนี้ตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมีแรงเด้งค่ะ
น่าจะเด้งกลับบ้านโอเคขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณอาริรัตน์ มุราชัยหัวหน้านักวิเคราะห์ของ GCAP Gold นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ซึ่งคุณอาริรัตน์ก็มองแล้วครับว่าถ้ายืนเหนือ 4,250 ดอลลาร์ได้โอกาสที่จะไปทดสอบด้านบนค่อนข้างจะสูงที่ผ่านมาแรงหนุนค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับราคาทองคำไทยแต่ว่าถ้าย่อตัวลงมาหลุด 4,210 ดอลลาร์ลงไปตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับสั้นๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังหลุดลงไปอยู่ก็ไปรอแถว 4170 ตรงนั้นจะเป็นจุดเติมของสำคัญเลยนะครับแต่ทางที่ดีไม่อยากให้หลุด 4,200 ลงไปนะครับเพราะว่าจะมีความอันตรายค่อนข้างจะสูงสำหรับราคาทองคำนะครับปัจจัยหนุนสัปดาห์นี้รอดูตัวเลข ADP แล้วก็ตัวเลข PCE นะครับแต่คาดว่าก็คงจะเปลี่ยนแปลงมติเฟดที่น่าจะลดดอกเบี้ย 0.25% ได้ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้เฟดวัตถุของ CME Group ก็บ่งชี้ว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับที่เฟดจะลดดอกเบี้ยลง 0.25% ในการประชุมในกลางสัปดาห์หน้าตรงนี้ต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นแรงขับที่ดีของราคาทองคำครับนอกจากนั้นผลสำรวจของ Goldman Sachs กับสถาบันการลงทุนใหญ่ๆก็ยังมองว่าปีหน้า 4,500 ถึง 4,700 5,000 มีโอกาสได้เห็นราคาทองคำพุ่งไปถึงระดับนั้นต้องรอดูครับว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ